สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ว่ามีการถอดเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ อ่าครับ จริงๆผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เอายางอะไหล่มาใส่แทนแล้ว เพราะว่ายางจริงมันรั่วนะครับ ตอนนี้ยางจริงก็ปะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ปะยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเอามาเปลี่ยนใส่กลับคืนนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะฮะ แม่แรงนะครับ แล้วก็ด้ามขันนะครับ ด้ามขันยางอะไหล่นี่ครับ ชุดนี้จะเป็นด้ามขันนะครับ สองอันนี้ แล้วก็จะมีตัวเอาไว้ขันน็อตล้อนะครับผม โอเค เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เราต้องไปขันคลายน็อตล้อก่อนนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขันให้ดูนะครับ ต่อไปเราจะไม่แรงนะครับ ผมก็จะไปขึ้นใต้แหนบนะครับ เพื่อจะขึ้นล้อให้ลอยนะครับผม นี่นะครับ เราขึ้นตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ใช้ด้ามนะครับ ขันให้รถให้ล้อมันลอยขึ้นนะครับ นะครับ ตอนนี้ล้อก็ลอยแล้วนะครับ เราก็มาขันน็อตตรงนี้ออกนะครับผมเมื่อเราถอดน็อตออกน็อตออกแล้วนะครับ เราก็ทำการเอาล้อใหม่ให้เอาล้อเก่าออก แล้วก็เอาล้อใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับนะครับ เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ เราลงรถแล้วปุ๊บ เราก็ต้องมาขันไล่อีกทีนะครับ ก็ดูแค่พอสมควรนะครับ อย่าให้แน่นเกินแล้วก็หลวมเกินนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ ผมจะเอายางอะไหล่ไปล้างก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่คืน แล้วก็เก็บเครื่องมือก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ก็การใส่ฝานี้นะครับ ผมก็ฝากสาระไว้นิดนึงนะครับ ผมว่า อ่า เวลาที่เราเอายางไปที่ร้านนะครับ ถ้าเกิดเรามีโอกาสถอดไป เราควรถอดอันนี้ออกนะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ระวังแล้วแตกได้นะครับ ตัวเนี้ยของแท้ก็หลายบาทอยู่นะครับผม ฝาครอบล้อเนี่ย อย่างผมก็ถอดไปนะครับ ให้ร้านเขาปะยางให้เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาใส่ตรงนี้ทีหลังนะครับ เพื่อเป็นการ safety ไม่ให้ฝาของเราแตกนะครับผม โอเคครับ เราก็ใส่ได้เลยนะครับ ที่ใส่ก็คือถ้าตัวนี้มันเปียกน้ำหน่อยมันก็จะใส่ได้ง่ายนะครับ นี่ครับพอดีต้องกดสองมือนะครับผมกดเข้าไปครับ ก็ต้องออกแรงเยอะอยู่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะ ใส่กลับคืนนะครับ วิธีการใส่กลับคืนก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ต้องใช้ด้ามขันนะครับแหย่เข้าไปที่รูนี้นะครับผม แล้วก็คลายตรงนี้ให้มันลงมานะครับ นี่นะครับคลายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอายางเข้าไปนะครับ พอยางเข้ามาแล้วนะครับเราก็จับแบบนี้นะครับ เราก็คล้องเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บอ่าผม แล้วเราก็ขันขึ้นมาให้มันอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ขันขึ้นไปได้เลยครับ นี่นะครับแค่นี้เองนะครับพอเราขันขึ้นมา ยางเราก็จะลอยแล้วนะครับเราก็ขันไปจนสุด แล้วก็ให้มันตึงๆมือนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขันขึ้นมาแล้ว มันก็จะชนคานบนนะครับเราก็ใช้มือก็ได้ ลองตบตบดูนะครับ โอเคแน่นแล้ว ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ เปลี่ยนถ่ายยางอะไหล่นะครับของรถเราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ยัง อ่ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ